แทบไม่เชื่อสายตาเรตติ้งล่าสุดซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยืนศูนย์จนได้ ยืนหนึ่งว่าอึ้งแล้วล่าสุดเรตติ้งซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่นำแสดงโดยคู่ขวัญตลอดกาลช่องสามอย่างแอนทองประสมและ เคนธีรเดชทำลายสถิติตัวเองไปอีกเพราะเรตติ้งตอนล่าสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาลดลงไปเหลือแค่ศูนย์กว่าๆถือเป็นปรากฏการณ์เรตติ้งต่ำสุดของละครแอนทองและเคนธีรเดชไปเรียบร้อยแล้ว งานนี้พูดอะไรไม่ออกส่งกำลังใจให้ทุกฝ่ายแรงๆจ้า โดยตัวเลขเรตติ้งของวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้ วันพุธที่วันที่ สิบสอง ตุลาคมซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ไป หนึ่งจุดหนึ่ง วันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบสาม ตุลาคมซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ไป ศูนย์จุดแปด